สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องสาระ 101 episode 16 เรื่องจีนกับอเมริกา ศึกชิงมหาอำนาจศตวรรษที่ 21 ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าความสัมพันธ์ระหว่างสองยักษ์ใหญ่นี้กำหนดทิศทางโลกเราอยู่จริง ๆ จากที่เคยเหมือนจะจับมือกันได้ ตอนนี้กลายเป็นคู่แข่งที่แบบขับเคี่ยวกันเข้มข้นขึ้นทุกทีเลย
ใช่เลยค่ะ ภาพมันเปลี่ยนเร็วมากจริง ๆ โดยเฉพาะในรอบสัก 20 ปีที่ผ่านมานี้เองนะคะ จีนที่เราเคยเห็นว่าเป็นแค่ฐานการผลิตหรือโรงงานของโลก ตอนนี้ก็พังงาดขึ้นมาเป็นผู้ท้าชิงสหรัฐในแทบทุกด้านเลย ทั้งเศรษฐกิจ เทคโนโลยีแล้วก็การทหารด้วย วันนี้เราจะมาลองแกะรอยกันค่ะว่า ความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนเนี่ยมันเป็นมายังไง แล้วก็มีนัยสำคัญอะไรบ้าง
ครับ ถ้าให้ย้อนจุดเริ่มต้นจริงๆ คงเป็นปี 1979 นะครับ ตอนนั้นสหรัฐเปิดสัมพันธ์ทางการทูตกับจีนแผ่นดินใหญ่ ยอมรับนโยบายจีนเดียว แต่ในขณะเดียวกันสภาคอนเกรสก็ออกกฎหมาย Taiwan Relations Act เพื่อรักษาความสัมพันธ์กับไต้หวันไว้
ใช่ค่ะ ตรงนี้ก็เหมือนมีปมเล็กๆ ซ่อนอยู่ตั้งแต่แรกเลยนะคะ
ครับครับ แต่ช่วงแรกก็ดูเหมือนจะร่วมมือกันดีอยู่
ถูกต้องค่ะ แต่จุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ คือการเติบโตแบบก้าวกระโดดของจีนเอง ทั้งทางเศรษฐกิจแล้วก็ที่น่าทึ่งมากๆ คือเทคโนโลยีค่ะ จากยุคที่ถูกมองว่าเน้นเลียนแบบหรือที่เรียกว่าวัฒนธรรมซานไจนะคะ ซึ่งก็ไม่ใช่แค่ก๊อปปี้ธรรมดาธรรมดานะคะ แต่คือการดัดแปลงต่อยอดจนเกิดเป็นนวัตกรรมใหม่ๆ ของตัวเองขึ้นมาเยอะเลยทำให้ตอนนี้จีนกลายเป็นผู้นำในหลายอุตสาหกรรมไปแล้วค่ะ
นั่นสินะครับ พอมองย้อนไปปี 2005 สหรัฐยังเคยเรียกร้องให้จีนเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียที่รับผิดชอบอยู่เลย responsible stakeholder นะครับ แต่พอมาวันนี้ กรอบคิดหลักเปลี่ยนไปเป็นการแข่งขันเชิงยุทธศาสตร์ หรือ strategic competition อย่างสิ้นเชิงเลยมัน เกิดอะไรขึ้นครับทำไมมุมมองถึงเปลี่ยนไปขนาดนี้
แต่กำลังมีความทะเยอทะยานที่จะเปลี่ยนแปลงระบบโลกเดิม ที่สหรัฐเป็นผู้นำอยู่ แนวคิด strategic competition นี่ก็ถูกใช้เป็นกรอบหลักมาตั้งแต่ยุคทรัมป์แล้วนะคะ แล้วก็มาถึงยุคไบเดน แม้จะมีการปรับเปลี่ยนวิธีการไปบ้าง แต่เป้าหมายหลักในการแข่งขันกับจีนเนี่ยยังคงเดิม
อ๋อ ครับครับ
ทำให้ความตึงเครียดมันชัดเจนขึ้นมากๆค่ะ
เข้าใจแล้วครับ งั้นเรามาเจาะลึกสนามแข่งขันหลักๆ กันดีกว่า ว่ามีด้านไหนที่แบบเข้มข้นเป็นพิเศษบ้าง เริ่มที่เทคโนโลยีก่อนเลยไหมครับ ดูเหมือนจะเป็นสมรภูมิที่ร้อนแรงที่สุดเลยนะ
แน่นอนค่ะ นี่คือหัวใจสำคัญเลย เพราะมันเกี่ยวพันกับอำนาจในอนาคตโดยตรง ทั้งเรื่อง AI ปัญญาประดิษฐ์ที่ใครนำก็จะได้เปรียบมหาศาล 5G ไปจนถึง quantum computing อันนี้จีนทุ่มทุนวิจัยหนักมาก แล้วก็มีสิทธิบัตรเยอะมากด้วยนะคะ
ควอนตัมนี่มันสำคัญยังไงนะครับ
โอ้โหสำคัญมากค่ะ เพราะเทคโนโลยีนี้อาจจะพลิกโฉมเรื่องการเข้ารหัสและความมั่นคงไปเลย
อ๋อ ครับครับ
ส่วนเรื่องชิปเซมิคอนดักเตอร์สหรัฐก็ยังนำด้านการออกแบบนะคะ แต่ว่าการผลิตนี่สิคะ พึ่งพาไต้หวันอย่าง TSMC มากจริง ๆ โดยเฉพาะชิปขั้นสูงนี่เกือบทั้งหมดเลย
เป็นจุดอ่อนเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ เป็นจุดเปราะบางเลย ขณะที่จีนเองก็เร่งพัฒนาตัวเองขึ้นมาอย่างหนัก นี่ยังไม่นับเรื่องพลังงานสะอาดอีกนะคะ ที่จีนแทบจะคุมห่วงโซ่อุปทานหลักของโลกไปแล้ว ทั้งแบตเตอรี่ แผงโซล่าร์
โห ฟังดูดุเดือดทุกมิติเลยครับ แล้วสนามต่อมาอย่างเศรษฐกิจล่ะครับ มีอะไรน่าสนใจบ้างนอกเหนือจากสงครามการค้าที่เราเห็นกันชัด
สงครามการค้าเป็นแค่ส่วนหนึ่งค่ะ จริง ๆ ยังมีการแข่งขันของสกุลเงินหยวน ที่พยายามจะเข้ามามีบทบาทมากขึ้น แม้จะยังสู้ดอลลาร์ไม่ได้ในตอนนี้ แต่ก็เป็นความพยายามระยะยาวของเขานะคะ แล้วก็โครงการ Belt and Road Initiative หรือ BRI อันนี้ก็ชัดเจนว่าเป็นการขยายอิทธิพลทางเศรษฐกิจไปทั่วโลก
ครับ เห็นข่าวอยู่บ่อย
ค่ะ รวมถึงการใช้เครื่องมืออย่างการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจ ตอบโต้กันไปมาด้วยค่ะ
ๆ ครับผม แล้วด้านการทหารล่ะครับ ประเด็นไหนน่ากังวลที่สุดครับ
คงหนีไม่พ้นเรื่องไต้หวันค่ะ จุดนี้เปราะบางมากจริง ๆ แล้วก็มีความเสี่ยงที่จะเกิดการเผชิญหน้าได้ตลอดเวลา เพราะจีนก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของประเทศเขา ขณะที่สหรัฐก็ให้คำมั่นว่าจะช่วยปกป้องตัวเอง
อืม
จีนเองก็เร่งเสริมสร้างกองทัพให้ทันสมัยใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ สร้างความตึงเครียดในทะเลจีนใต้ด้วย สหรัฐก็ตอบโต้ด้วยการกระชับพันธมิตรต่างๆ นะคะ อย่างที่เราเห็นข่าว AUKUS กับออสเตรเลียอังกฤษ
ที่เกี่ยวกับเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็เน้นเรื่องเทคโนโลยีทางทหารอื่น ๆ ด้วย หรือการเพิ่มความร่วมมือกับฟิลิปปินส์ ญี่ปุ่น อันนี้ก็ชัดเจนค่ะ
นอกจากการแข่งขันที่จับต้องได้เหล่านี้แล้ว ยังมีอีกมิติหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลย คือสงครามเรื่องความคิด เรื่องข้อมูลข่าวสาร
ถูกต้องค่ะ อันนี้ก็สู้กันหนักเหมือนกัน จีนพยายามสร้างเรื่องเล่าหรือ narrative ของตัวเองขึ้นมา เพื่อให้โลกมองจีนในแง่บวกมากขึ้น แล้วก็ลดทอนอิทธิพลของสหรัฐ ผ่านข้อริเริ่มระดับโลกต่างๆ ที่เขาเสนอมา เช่น Global Development Initiative GDI
GDI
ค่ะ เสนอแนวทางการพัฒนาแบบจีนหรือ Global Security Initiative ที่เสนอโครงสร้างความมั่นคงแบบทางเลือก นอกจากนี้ก็ใช้แพลตฟอร์มอย่าง TikTok หรือสื่อต่างๆ ในการสร้างอิทธิพลในต่างประเทศ ควบคู่ไปกับการควบคุมข้อมูลข่าวสารอย่างเข้มงวดมาก ๆ ในประเทศตัวเอง
ครับ ดูเหมือนว่าสถานการณ์มันตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆนะครับ โดยเฉพาะช่วงหลังๆ ที่มีการปิดสถานกงสุลหรือข้อพิพาทเรื่องสื่อต่างๆ มันสะท้อนอะไรครับเนี่ย
หลักๆ เลยคือความไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกันที่มันฝังรากลึกมากๆ ค่ะ สหรัฐก็มองว่าจีนต้องการจะล้มล้างระบบโลกเดิม มีพฤติกรรมที่ไม่เป็นธรรมทางการค้าเทคโนโลยี ส่วนจีนก็มองว่าสหรัฐพยายามทุกทางเพื่อสกัดกั้นการผงาดขึ้นของจีน แล้วก็แทรกแซงกิจการภายใน โดยเฉพาะเรื่องระบบการปกครอง
การที่โลกดูเหมือนจะแบ่งขั้วกันมากขึ้นแบบนี้ มันมีความเสี่ยงยังไงบ้างครับ แล้วพอจะมีโอกาสอะไรอยู่บ้างไหม
ความเสี่ยงที่ชัดเจนที่สุดก็คือความขัดแย้งทางทหารนี่แหละค่ะ โดยเฉพาะบริเวณจุดวาบไฟอย่างไต้หวัน อันนี้น่ากังวลสุด แต่ในขณะเดียวกันทั้งสองฝ่ายเองก็ยังพยายามบริหารจัดการความขัดแย้งอยู่นะคะ ไม่ให้มันบานปลายไป แล้วก็ยังเห็นการพูดคุยกันของผู้นำอยู่บ้างเป็นระยะระยะ
ครับครับ
แล้วก็ยังมีความจำเป็นที่ต้องร่วมมือกันในบางประเด็นที่มันกระทบทั้งโลกจริง ๆ เช่น การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ หรือการควบคุมอาวุธนิวเคลียร์
สรุปแล้ว ความสัมพันธ์จีนสหรัฐตอนนี้ซับซ้อนมากเลยนะครับ เป็นทั้งการแข่งขัน ขัดแย้ง แต่ก็ยังต้องพึ่งพากันในบางเรื่องอยู่ แล้วก็พยายามหาทางอยู่ร่วมกันให้ได้
ถูกต้องเลยค่ะ และไม่ว่าความสัมพันธ์นี้จะเดินไปทางไหนก็ตามนะคะ ทุกประเทศทั่วโลกเลยรวมทั้งเราเอง ก็ได้รับผลกระทบอย่างแน่นอนค่ะ หลีกเลี่ยงไม่ได้เลย
น่าคิดต่อจริง ๆ ครับ งั้นทิ้งท้ายไว้ให้ไปขบคิดกันเล่นๆนะครับว่า ถ้าขั้วอำนาจโลกเปลี่ยนไปจริง ๆ โลกที่เราอยู่จะเปลี่ยนหน้าตาไปอย่างไร หรือท่ามกลางเกมของมหาอำนาจนี้ ประเทศอย่างเราควรจะวางตัวอยู่ตรงไหน